มากินข้าวเจ้า น้ำพริกแมงดากับ ไข่เจียว วันนี้เปิดขายแล้วนะคะ สามารถออเดอร์ได้เลย อร่อย อันนี้สมศรีกินตั้งแต่วันนั้นแล้วเนาะ สมศรีเทให้พอเนาะ สองร้อยกรัม ร้อยห้าสิบบาท ส่งฟรีนะเจ้า ครึ่งกิโล ห้าร้อยกรัมใช่ไหม สองร้อยห้าสิบบาท ส่งฟรีนะคะ หนึ่งกิโล ห้าร้อยส่งฟรีเจ้า ไม่ค่อยเผ็ดนะคะ ถ้าคุณชอบเผ็ดก็ต้องเอาพริกป่นหรือเอาอย่างใส่แหม คนแก่ คนแก่ คนเฒ่ากินได้เจ้าบ่เผ็ด อันนี้ผักสมศรี เฮ็ดไปเก็บมาตะหวานได้สามสี่ดอกนะ <laughs> กะหล่ำปีเจ้า กะหล่ำปีลวก แตงเหมาะ มันแบบเผ็ดอ่ะทุกคนแบบ ขอไปเอาพริกป่นกันเจ้า อีหมูก็นางเฝ้าอ่ะ สมศรีก็จะใส่พริกป่นลงไปนะคะ เพราะว่าสมศรีกินเผ็ดเนาะ มันถึงจะอร่อย คนแก่คนเฒ่ากินได้เพราะมันแบบเผ็ดเจ้า ถ้าคนไม่กินเผ็ดอ่ะ กินกับไข่เจียวเหมาะ รสชาติพอดีเลย ถ้าใครอยากสั่ง อินบ็อกซ์มาเลยนะเจ้า ห้ามลงอย่างนี้ ห้ามส่งตียูหรือว่าเบอร์โทรลง ในข้อใน ในคอมเมนต์นะเจ้า ป้องกันมิจฉาชีพเนาะ ส่งข้อความมาเนอะ หรือว่าอินบ็อกซ์มา คนสมัยใหม่ก็อินบ็อกซ์อีเนาะ คนสมัยเก่าก็ส่งข้อความเจ้า ถ้าใครอยากสั่งอิทบ็อกอย่างเดียวนะเจ้า ส่งข้อความมาเนอะ เหมาะ อร่อยนะ
Hello?
อืม อร่อย You want to try ไหม
Uh,
คุณสามี
yes.
อยากลอง คลุกข้าวเหมาะ กินข้าวเหนียวข้าวสวยก็ได้นะเจ้า You put God can you search for me?
Huh?
I want to sell that one.
You want to sell that one?
อืมคุณสามีพูดอ่ะ
Okay.
And you put สามีกำลังอาบน้ำเสร็จแล้ว You put clothes and can you taste?
Yeah.
Maybe people want you to taste for me. <laughs>
Okay, I'll be honest.
Yeah.
Can I put this on? Yeah.
Where you go now?
I go nowhere.
Ah, come here, come here a little bit. Because camera that side. That one not put chili นะ Put little bit chili. And you taste, but that one have to be smell like that. Taste.
What is it?
Uh, I show you after. I don't know how to <laughs> tell you. Something
It's pork?
not pork anymore. Something inside look like a fish but not fish. I show you after. How you taste that one? เผ็ดไม่เผ็ด
ไม่เผ็ด
อร่อยไหม
Very special taste. I never tried before.
เออ
But nice.
อ่ะ that one I put chili.
I can taste chili. Can taste a little bit pepper. But have that taste from um,
Maybe from hot that one.
have that from
That one more chili because I put.
But what is the meat? I don't like. I don't know.
Look like a fish under water.
Ah, it's fish.
Not fish. I show you after.
Octopus.
ไม่รู้อ่ะอืมพวกจะบอกว่าจะได้แบบเป็น แมงดา
Ah, pet.
อยากได้เวลา I put chili because I want เผ็ด
Mm.
อืมอร่อยใช่ไหม
อร่อย
อืมคุณสามีเทศแล้วอร่อย คุณสามี บอก
You want to sell that one?
Yes.
Where?
In Thailand.
In Thailand, tastes very good.
อืม อืม ไอ้
I think people will like.
อืมคุณสามีบอกว่า
อืมขอบคุณครับ
ฉันคิดว่ามันลำอ่า ทุกคนต้องคิดว่ามันอร่อย ทุกคนต้องชอบแน่เลยคุณสามีบอกเนาะอันนี้ได้เตรียมกันเลยนะ <laughs> สมศรีก็ไม่ได้แกกินกับข้าวเนาะแกกินเปล่าๆแกบอกอร่อย ถ้าใครสนใจก็อย่างที่สมศรีบอกเนี่ยสองร้อยกรัม สองร้อยกรัม ร้อยห้าสิบบาทส่งฟรี ครึ่งกิโลสองร้อยห้าสิบบาท ส่งฟรีเหมือนกันเจ้าหนึ่งกิโลห้าร้อยบาท ส่งฟรีเหมือนกันเจ้า มีน้ำพริกกากหมูด้วยเนอะแต่ฟรีออเดอร์นะคะ น้ำพริกกากหมู คลิปนี้ก็จบแค่นี้แหละ สมศรีก็ฝากไว้ตัวนะเจ้า ขอบคุณทุกคนเจ้าที่ติดตาม กรุณากดไลค์กดแชร์สมศรีเก็บเนอขอบคุณเจ้าใครสนใจ inbox มาเลยนะคะ ส่งข้อความมาค่ะ